โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Taraboy Channel รู้ไหมเมื่อก่อนที่ฮาราเล่น Friday Night Funkin' รู้ไหมทุกคน แล้วฮารา วันนี้ฮาราจะเล่นเห็น Roblox ฮักเย่ แล้วฮารา จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ ฮาราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์อันนี้ ทุกคนไม่เคยเจอรูปภาพฮาราใน Roblox มาก่อนเลยนะ รู้ไหมทุกคน โอเค เข้ามาแล้ว Sonic Hedgehog โอเค เจ้าโหมดอันไหนกันดี โอเค เอาดีเถอะ ให้เจ้านี้ Tap to go เริ่มแล้ว เข้ามาแล้ว คนเจอไหม เฮ้ย อันนี้คือฮาราเอง ที่กระโดดอยู่ ทำไมเยอะ นี่ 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 เย้ ตายแล้ว ไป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  เอ้ย ว้าว ตาย ไง เท้าปวดฉี่แล้ว
ไปฉี่ก่อน
พอ
โอ้ยไปฉี่ครับกลับมา
ถ้าจะไปฉี่ครับแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วครับมาแล้ว โอ้เมื่อกี้ไปฉี่เอง อ่ะมีคนนึงผ่านฮารา โอเคโอเคฮารากระโดดกระโดด กระโดด อ้า โอเคเราจะไปสตาร์ท ในไหนกันดีฮะ ไป อุ้ยชนหน้า ชนหน้า โอเคอะไรจะออกก่อนในนี้ มันเบื่อ โอเคครับทุกคน ถ้าเราจะเล่น อันนี้เพราะทาไม่เคยเจออันนี้มานาน อ๋อไอ้คืออันเก่าทารา จะเอา หดตัว ทาจะเอาอันนี้ ทาบอกจริง โอเคอะไรจะเล่น โอเคสตาร์ทแล้วไปบันได แล้วเราก็ปีนไม่ได้ด้วย ถ้ากระโดดแบบไหนอ๋อ หล่นหน้า หล่นหน้า นี่ค่ะกระโดดแบบไหนเนี่ย อ๋อ ตายแล้ว เธอยาวนี้ ดูเธอจะมี ที่อันนี้ ที่เธออยากจะเอาที่สุด ก็คือ ตัวนี้ เราไม่เคยเล่นอันนี้มานานครับ เมื่อก่อนเราเคยเล่น แล้วตอนนี้เราจะเล่น มันจะนานนิดหน่อยรอ โอเค ออกแล้ว โอเคอะไรเจ้านี้ รอนาน ป๊าป๊า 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 เน็ตมันไม่ดีตอนนั้นนะกดเข้าไปหนึ่งอัน โอเคเข้ามาแล้ว
ต้องรอโหลดบ้างลูก
เข้ามาแล้วทุกคน พิกกี้ ภาคไหนอ่ะทารายัง ซีซั่นไหนอ่ะทาราไม่อยู่เอา ทาก็อแบนนี่ เอามาไหนกันดี ไม่ เอา เดี๋ยว วีฟ โอเคเราจะเล่นตัวนี้ โอเคเราเดิน ก็เห็นตัวฮาราไหมฮาราโชว์ตัวฮาราให้ ใครบอกว่าฮาราหล่อ เยอะ จาน เยี่ย ตอนป้าป้า
เวลามันโหลดน่ะหนูต้องรอดิลูก
ถ้ารอตลอดแล้ว ตัวยังไม่โหลดมาเลย ถ้ารอแบบเป็น10 นาทีแล้ว
10 นาทีอะไรไม่ถึง2 นาทีเลย
ไม่เอาออก แล้วเราจะเข้า โอ้ ยังไม่โชว์รูปภาพเลย เรื่องอะไรจะเอานี้ กูด เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เย้ เละ เอา เราต้องเดิน ดี ทางดี ให้ ได้ ตายเร็วจัง เอาถ้าตายเร็ว ไม่เอาอันนี้เราเคยเห็นมันมีอีกอันหนึ่งที่มันอันใหม่มากอันนี้เราไม่เอา ไม่เอาแล้ว คือ เมื่อก่อนฮาเลือกอันนี้ แล้วเราก็จะเลือกอันนี้ เราจะบอกจริงฮะ บอกจริงแล้วตัวฮาราก็ หันไปทางอื่น อ่ะ ฮาสามารถปีนกำแพงได้ นี่เห็นไหม คนที่ปีนกำแพงได้แล้วก็ เอ้ย เอา ฮะ อ๋อ เฮ้ย อย่า ขวางฉัน เฮ้ย เฮ้ย ดีอะไรเฮีย โอเคต้องเดินไปสูงก่อน เดินไปสูง เอ้า เข้าไปจะจบอันหนึ่งอะไร บอกจริง เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ชายคิดว่าจะหล่นแล้วเฮ้ย บอย เอาบ้าบ้า โอเคโอเคเราเข้ามาแล้ว ฉันหล่นแล้วเขาก็ติด เอ้าคนนั้นเป็นอะไร นี่ไง คนที่ อ้าว อ้าว นายทำแบบนั้นได้ไง อ้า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  อ้า ไม่รักกระเด็น ไม่รักกระเด็น นี่ไกลแล้วเอ้ยเอ้ยอย่าไปทางอื่นสิ นี่ทาราเหมือนว่าทาราเก่งทำแบบว่าทาราลอง บาย โอ้ my god ทาราจะกระเด็นเลยโอ๊ยโอ้มีคนตีทารา ว้าว นี่อะไรเป็นว่าอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วตายแล้วตายอยู่เฮ้ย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  อ้าว ถ้าเดินทางไม่ดีแล้ว ถ้าเดินทางไม่ดีเราเดินซ้ายเว แล้วตอนนี้ฮาราแค่ได้กระโดด แล้วฮาราก็เดินไม่ดี ฮาราต้องตายเอง ถึงฮาราจะเดินดี โอเค ตายแล้ว เย่ชิ้นฮาราตาย แล้วบอกจริงว่าฮาราตาย เย่ นี่ฮาหมุนตัวหรือไม่เนี่ย โอ้โห ถ้าตายตอนอยู่ข้างบนเลยอ่ะ ถ้าเราถอดชิ้นตอนอยู่ข้างบน เราเห็นดาบทาราดาบดาบ ทาราต้องตายตลอด ตายตายดาบดาบดาบอยู่ไหน ถ้าเห็นตัวทาราเราเฮ้ยเราเห็นดาบดาบดาบ จริงไหม อ้าว ไม่หาต้องไปสูงถึงทาราจะตาย แล้วทาราก็ ทำตัวชิ้น เฮ้ยดาบ แล้วลาเห็นผมของลาลาด้วย นี่เราตายอยู่ แล้วเราเห็นทาราไทยเห็นทารา หัวหมุนตลอดเลย ก็ทาราก็จะทำแบบนี้ แล้วก็ทาราจะทำ นี่ทาราอยู่ข้างในหรือไม่นะเฮ้ยทาราอยู่ข้างใน ย่า นี่ตอนทาราตายบนพื้น โอ้ยทาราจะ ก็อะไรก็จะทำอะไร ในตอนเวลาหัวทิ่ม ฮะ อ๋อ วิ ตัวเราต้องตาย โอเคตาย แล้วก็ อู้ เอ้ยอะไรเห็นดาบ อะไรเห็นดาบหล่นฮาราหัวหล่น เอ้ยอะไรเห็นตัวของฮารา Oh no. Oh my god. Ah! Leaf. จะวันไหนกันดี อ๋อ เอาไดโนเสาร์ โอ้โห ไปถึงกอซิลล่าเลยเหรอ เราสามารถไป level up ไปถึงกอซิลล่า นี่ไง รอ โอเค โอเค เข้า เรากินของที่เล็กได้ อะไรเนี่ย เท้าวิ่งหนีโอ้โห โอเค เขาแบบมาหาทาราแล้วก็ตีทาราไปเลย เย้อยู่ในมัดรูมโอ้ เรากินอะไรได้ แล้วทำไมไม่ให้ทารากิน ฮะ แล้วอัพเร็วจัง โอเค ถึงที่แล้วที่เราต้องกิน เหลือหนึ่งอัน โอ้ย นี่ค่ะ level up แบบไป เร็วมาก ว่าเฮ้ยเฮ้ย มาสิ เมื่อไหร่ที่ใหญ่เดียกินได้ไหม เฮ้ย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 เอาเอาเอา ติดเหรอ นี่ไง เอาไว้ อะ รถที่อยู่ในน้ำได้ นี่ มา บอก รถที่อยู่ในน้ำได้ บอกจริงเหรอบอกจริงเหรอ นี่นี่ เวลาใหญ่แล้ว เอ้ย อะไรกินอันนี้ได้เอ้ยมีอันหนึ่งเย้ เอา เย้เย้ เย้เย้ เย้ เย้เย้ เย้เย้ เย้ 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 เมืองมาทำลายเมืองเย้ มาไปไหนเนี่ย ฮะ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  ไม่เหรอ ห้ามเอามอเตอร์ไซค์ หืม อ๋อ แล้วนะเฮ้ยมามีเงินเหรอโอเค มา โอเคโอเคงั้นเดี๋ยว อันนี้ไปเดี๋ยว มาเหรอ ยำยำ ยำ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  มากินบ้านของเรา เทิม ป้าย แล้วก็ ให้ ดู อ้าวมันนอนไม่ได้นะเจ้า เย่เย่โอ้โหกระเด็นไปเลย อะไรเนี่ย ที่ไหน เนี่ย
เกม last one แล้วนะครับ
ไหน
เกม last one แล้วนะ
โอเค
ได้เวลาไปนอนแล้วนะครับ
ถ้ายังกินอยู่กินกินกินกระบองเพชร กิน เดี๋ยว แล้วอาบมา ทำลายทานได้แล้วเย่ ไม่ได้ไม่โอ้อันนี้ได้บ้านอันนี้ได้ ป้ายได้ ได้ เอ้ยอันนี้เอา ไม่ได้ แล้วเวลาก็
หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
โอเคเสร็จแล้วทุกคน วันนี้คือวัน ที่ดีเราเสร็จแล้วบาย
เอาไว้คราวหน้า
ไว้คราวหน้า
มาเจอกันใหม่
มาเจอกันใหม่ที่
ที่ทาอะไรนะที่ช่องอะไร
ช่องธาราบอย Channel
ครับและเกมอะไรหนูเตรียมจะทำแฮกเกมอะไรครับ คราวหน้าแคมเตรียมจะ cast เกมอะไรดี
คุยไม่ใช่ Among Us
Among Us เหรอ
Among
Among Us Among Us ที่อยู่ใน iPad เหมือนกันใช่ไหมครับ
ดาวน์โหลดได้
อื
ตอนใช้จะดาวน์โหลดเล่นกับทารา
ม
ทาราคือตัวสีขาวนะทุกคน
อืม
จอยทารา
จอยได้เนาะ
ทาเป็นตัวสีขาว
โอเคครับ
ครับ
วันนี้ก็ bye bye ไปก่อนสวัสดีครั
บ๊ายบายไปก่อนสวัสดีครับ
บ เก่งมากครับ บาย